สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 586 ค่ะ ประจำเย็นวันพุธที่ 15 เดือนตุลาคม พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดจ้ะ 1 ชุดวันนี้มี 30ละอุ้ยโทษทีค่ะพี่ๆค่ะมี 20 รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาท ถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหน พี่ๆสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ พี่ๆขา1วันมา2รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่1ของเย็นวันพุธจ้ะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่1นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขา เก่าสวยนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ รายการที่1นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ๆขา เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่2จ้ะ วันนี้มี2รายการนะคะ สมเด็จจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3หลวงพ่อคงค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อคงปี2484นะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะ รายการที่3นะคะ ใบหน้าชัดเจนค่ะ รายการต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการที่4หลวงปู่ดู่ค่ะพี่ๆขา หลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ หลังยันดวงค่ะพี่ๆขา หลวงปู่ดู่นะคะ รายการที่4จ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะ มีต่อโค้ดหมายเลข1ตรงหน้าอกค่ะ หลวงปู่ดู่รายการที่4นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่5จ้ะ รายการที่5เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่5จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะพี่ๆขารายการที่6เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะรายการที่7เป็นหลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องค่ะอยุธยาค่ะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อฝาบาทนะคะ เป็นเหรียญรุ่นพิเศษค่ะปี38จ้ะ หลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องอยุธยานะคะรายการที่7ค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรายการที่8ค่ะพี่ๆขา หลังยันแบบนี้เลยนะคะ พ่อท่านคล้ายจ้ะรายการที่8ค่ะพี่ๆขา พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะรายการที่8จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะรายการที่9เป็นเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะมาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อเดิมปี2470นะคะ เสมาหลวงพ่อเดิมจ้ะ รายการที่9นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่10เป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีจ้ะ รายการที่10นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะพี่ๆขา11เป็นพระขุนแผนฝังตะกรุด14ดอกค่ะของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ฝังตะกรุดด้านหน้า14ดอกเลยนะคะพี่ๆขาด้านหลังไม่มีนะคะ หลวงพระขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะรายการที่11ค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ12หลวงปู่แพ้วจ้ะ หลวงปู่แพ้วนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกงานทำบุญฉลองกุฏิค่ะอนุสรณ์อายุ98ปีนะคะหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันจ้ะ มีต่อโค้ดนะคะพี่ๆขาหลวงปู่แพ้วรายการที่12จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะพี่ๆขา13หลวงพ่อปานค่ะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะรายการที่13จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะรายการที่14นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะพี่ๆค่ะ15เป็นเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะ ด้านหลังนะคะ เสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะ รายการที่15ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ16ครูบาศรีวิชัยค่ะปี2482ค่ะพี่ๆค่ะครูบาศรีวิชัยนะคะ รายการที่16จ้ะ
สามกล่อง
รายการต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ17เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อเชยค่ะ พระขุนแผนหลวงพ่อเชยค่ะพี่ๆค่ะรายการที่17นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะพี่ๆค่ะ18เป็นสมเด็จปกโพค่ะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นหลวงพ่อเปิ่นจ้ะ หลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะคะวัดบางพระจ้ะ สมเด็จปกโพหลังหลวงพ่อเปิ่นนะคะรายการที่18ค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะ19ชินราชอินโดจีนนะคะ ชินราชอินโดจีนค่ะพี่ๆขารายการที่19นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่30ค่ะพี่ๆค่ะอุ้ย20ค่ะพี่ๆค่ะ โทษทีนะคะวันนี้น้องสุภาพูดผิดพูดถูก รายการที่20ค่ะรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้ค่ะพี่ๆค่ะเป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะมาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ สมเด็จแหวกม่านไม่ใช่หลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาน้องสุภาพูดผิดนะคะ สมเด็จแหวกม่านหลวงปู่นาควัดระฆังนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จแหวกม่านหลวงปู่นาคจ้ะรายการที่20นะคะพี่ขารายการสุดท้ายของเย็นวันนี้จ้ะ200 บาทค่ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆขาโอเคค่ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง20รายการนะคะพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนพี่ๆโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆขาที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ